ปะเปล่าเปียไข่ยิบไปตองต่างเพนงแท้นอต่างผาจังว่าเป็นมหาสางกาถินนอข้าวนันผู้สำคัญทานรวมตินนบานเขาหวมถือเป็นผู้รวมสร้างกฐินทั้งดอกซ้ำกันผ่าควรทำกฐินนั้นมีมาหาอย่าง หนึ่งผ่าเก่าสองผ่าใหม่สามผ่ากลางเอากลางใหม่สี่ผ่าบังสกุลห้าผ่าข้างทางตลาดถ้าก็ให้มีขาดเตอะตวนบนทินผ่าคนทำกฐินจำเอาไว้แน่ดึกดำบรรตั้งแต่เอิ้นการละนานสร้างมาทานเปลี่ยนเป็นกฐินเอินตกสมัยเจริญบุคคลพากันสร้างกฐินนั่งนอผา ปาง หรือเอิ้นว่าผาอัฏฐาบริขารแปดชิ้นคือรามดอกดังกัน บริขารแปดนั้นคือหนึ่งเล็กสามได้แก้เข็มมีโกนบาทสามแนวดีขั้นมีเสียมมีผ้าตกมารอแถมตื่น อีแม่เอ๋ยบ่จะเป็นกระไดคือแท้ดอกแก้ใจ อย่างที่สองนั้นได้ผ้าสีมีครบ หนึ่งผ้าสบงสองประคตผ้ามัดเอวสามสังฆาสี่จีวรผ้าเสลียงเหลียงเสี่ยวถึงมาผ้าบ่ไหล มีกระไดบ่มีกระไดบ่ได้จำแนกไว้มีใดแห่งดีตั้งแต่กี้สมัยเก่านโบราณเสียบมาถึงทุกวันลวงมานพายซอยป่าลบถึงพระภิกษุหาลอยการทำกฐินทอดตกมาหอดสุมือนี้ภิกษุหน่อยดอกยอมเยา บอกคือขังเขาพระพุทธเจ้าภิกษุอยู่ดอกรวมกันตกมาหอดปัจจุบันบ้านเมืองโนเดียวนี้ มีทั้งหกเจ็ดวัดพ่อบอสามัคคีรวมพวกกำลังขัดแย้งทางธรรมทางโลกยังมีสักโลกน้ำเอาไว้ดอกกันกองเพื่อบ่ให้สัตว์น้ำปนอยู่ในวาลีนบัดเทือกินเสบได้นี่แมวมาปนแลนลงนอในทองจังมีการปกป้องกองกับกะโลกกันกับป้องกันโลกไรก็เลยได้ดอกกันกอง จังสีละพี่น้องภาษีเล็กสามน้ำดึงนี้เรามาครบแปดบริขารพอ เว้าแค่พอเพียงโย ในตำนานได้บอกเก่า ทอดถวายเถิดขับเหตุเขาต้องมีหาคณะสงฆ์องค์หนึ่งนางสำหรับของนภาสีวันที่สองนางคองหักขาดมันจะบ่ได้ขาดให้ขานาสงฆ์สงฆ์บ่มีพอหานิมนต์หาดอกมา
ว่าเป็นมือกลองอีหลีมาเว้าเล่นนี่ พ่อมักมวนเลยเนี่ยพ่อ
เติม
บ่เล่นเก่งพ่อเล่นเดา
ขั้นขาดสงฆ์บ่คบหาพลาสา
ฮะ
ง
แม่นอยู่บ่
สีบ่เต็มพลา
เมื่อนั้น เมื่อนั้นใน
สา ง
ตัวไปซ่อนหันยัง
สี
ที่
บ
ลงตะเวนใจกำลังด่วนเด้ล่ะ
่เต็ม เดลยาย โอ้ยรอ ดีกนา อันนี้เบาเลียงประวัติบุญมหากฐินโซฟัง นี่แหละเป็นว่าคนไหนคนหัวม้นลืมขึงมีเสลึงอยากได้บาทมีศาสตร์นอนเสีย มีเมียพันอยากได้เมียน้อยมีหอยพันอยากกินปู มีลาบหมูพันอยากกินลาบงัว มีผัวพันอยากมีกิก เพิ่นเฮ็ดนางง้อเสงิกย้อนว่ากิกบ่ตอบแชทครับนี่แหละเพิ่นว่าหน้าหน้าจิตต่างคนเฮามักบ่คือกันดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวครับแต่ว่าคนเฮานี่พอที่สิก็เกิดขึ้นมาได้อ่าเป็นผู้เป็นคนใดครับประกอบขันธาสีและขันธ์ทั้งห้าคุณบิดามารดาเจ้าไฟว่าโซฟังครับอ่ะวันนี้เขาสู้ขั้นตอนเขาสู้พิธีกันอ่ะว่าหลายมันยากมันเหยียดว่าหลายมันส่งสิบ่มวนไปหนาวอาจารย์บัดนี้ มา